นี่นะครับ เป็นแม่น้ำมาจากเขื่อนป่าสักนะครับ ผมเนี่ย อ่าติดกับเส้นที่สระบุรีไปนะลพบุรีนะครับผมนะ อ่ะขวานี่จะไปลพบุรี ซ้ายนี่จะไปสระบุรีนะที่ อ่าเขื่อนป่าสักลพบุรีนะครับนี่คือบรรยากาศน้ำนะครับผม อันนี้ลุงน้อยผ่านมาก็เลยทำคลิปไปเลยนะครับผมนะ ก็เชิญชวนเลยใครจะมาที่ ตัวแล้วก็ปลาช่อน เป็นตัวตัวเนาะแล้วก็ปลา อ่าเป็นเต็มไข่เลย ปลาสลิดนะครับผมปลาหลดขออนุญาตนะพี่นะ ขอข้อสอบถามใบโพสุราษฎร์แล้วก็มีปลาไหลนะพี่เนาะ ปลาไหลนานะครับ ตัวเล็กๆตัวน้อยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ
ปลาอะไรจ้า
แล้วก็ปลาในอ่ะนี่คือปลาใน อ่ะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศก่อนเดี๋ยวพาเดี๋ยวสอบถามราคานะครับผม
ปลา
กำลังเนี่ย
สามร้อยสี่สิบเอ็ดสามร้อยสี่
เนี่ย สดๆเลยปรากฏครั้ง นี่จ้ะ แบบนี้เลยนะครับผมนะนี่บรรยากาศลูกค้ากำลังเข้านะครับผมนะ ก็มาได้เลยมันเปิดแล้วตั้งแต่สองโมงนะครับ ถ้าประมาณ
ตัวนี้ประมาณสี่โลได้
สิบสี่โลเนาะก็คือหั่นหั่น
สี่ จ้ะ
ประมาณสิบโลอันนี้หั่นอันนี้โลเท่าไหร่ครับขออนุญาต
ร้อยร้อยยี่สิบ
โลละร้อยยี่สิบบาทสวยๆเนาะโอ้หน้าหน้าหน้าไป ผัดไปเนาะ ร้อยแต่สองโมง
สองโล
ถึงหกโมงเย็นใช่ไหมมีทุกวันเนาะ ก็มีเบอร์โทรไหมยาย
เบอร์โทรจำไม่ได้
จำไม่ได้ <laughs> ใครผ่านไปผ่านมาก็มายายนะ พอดีคนขายยังไม่ขึ้นมานะยังไม่มานะครับผมก็นี่เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศครับผม ก็จะเป็นปลากายปลานะ ปลาชะโดนี่ครับผม ไซส์นี้ก็ประมาณสามสี่สี่โลห้าโลแล้วนี่ใหญ่นะเนี่ยปลาชะโดนี่ครับผมเนี่ยเพิ่งเพิ่งมานะครับแต่พอดีคนขายเขาไปธุระ อันนี้ก็น่าจะปลาปลากายนะครับผมค่ะ นี่จ้ะอื่นเนี่ยปลาตะเพียนเนี่ยคือไปไวกว่าเพื่อนนะครับผมนะก็คือเนี่ยยังยังหายใจอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะ นี่ยังสดๆเลยครับผมก็พี่ปลาบึกอะครับ โอ้ อันนี้ไซส์นี้กี่กิโล
ไซส์นี้ประมาณสิบกว่าค่ะ
สิบกว่าเนาะ
กว่า
อ๋อยังเพิ่งมาใหม่ๆเลยเนาะ อ๋อพี่มาเปิดกี่โมงครับร้อย อันนี้ปลาเทโพ
ถ้านั้นกระโห้
ปลากระโห้เนี่ย
เนี่ยค่ะ
นี่ครับปลาเทโพปลาเทโพก็จะมี
ใช่ค่ะ
มีแก้มดำๆนะตรง
ถ้าอันนี้ปลาบึก
อันนั้นปลาบึกครับ
อันนี้ปลาบึก
นี่
เขาค่ะ
ปลาขาวเนาะ ปลาขาวโลเท่าไหร่พี่
ปลาเขาสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเนาะอันนี้ปลาอะไร
ปลาสั่งเขาว่า
ปลาสังกวาดโลเท่าไหร่พี่
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท แล้วปลาบึกนี่ขายยังไงพี่
ปลาบึกโลละร้อยค่ะ
โลละร้อยเนาะ
เลือกชิ้นแล้วก็ชั่งโล
อ่าเลือกได้กี่โลครับ
ตอนนี้ไซส์แปดโลค่ะ
แปดโลเนาะปลากระโห้นี่ล่ะ
ปลากระโห้ไทย
โลโลเท่าไหร่จ๊ะ
โลละร้อยห้าสิบบาท
โลละร้อยห้าสิบมีสองตัวอันนี้ตัวไซส์กี่กิโลครับ
สิบโล
สิบโลเลยเนาะ จ้ะโอเค นู่นกับพี่